เอาคุณผู้ชมค่ะมาเรื่องสร้างบ้านกันนิดนึงพอพูดสร้างบ้านปุ๊บขวัญอาจจะกุมขมับปั๊บผู้มากประสบการณ์
ก็มันบานปลายอะเชอรี่
เนี่ยหลายคนเจอปัญหาเดียวกับขวัญเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าปวดเฮดกลุ้มฮาร์ทแน่นอนเพราะว่าทำเท่าไหร่เฮ้ยมันไม่เสร็จสักทีเหมือนสาวญาญ่าอุรัสยาค่ะบอกเลยว่าตอนนี้บ้านหนูมันบานปลายมากค่ะคุณพี่
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องค่ะญาญ่าเนี่ยอัปเดตเรื่องบ้านที่เขาใหญ่ให้ฟัง
น่ารัก
คือบ้านเนี่ยเห็นบอกว่าน้องจะสร้างให้ daddy แล้วก็ mommy นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรือนหอนะไม่ต้องมาแซวเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้
อืม
80% ไปแล้วแต่ 80% ก็ยังเข้าอยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไรไหมบุญเติม
อ้าว
เติมฉ่ำเติมไปเรื่อยแล้วก็เหมือนตอนนี้งบจะบานปลายไปกันใหญ่แต่ยังไม่ถึงขั้น100
เออ
ล้านบาทอย่างที่หลายคนแซวนะคะ
อืม
อาจจะไปต่อได้อีกไปเรื่อยๆเจ้าตัวก็ลั่นออกมาดังๆเลยว่าไอ้ที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยสุดๆแล้วก็เป็นบ้านที่ฮีลใจบรรยากาศดีทุกอย่างค่ะนักข่าวของเราก็เลยถามว่าเอาจริงๆแล้วที่ยังเข้าอยู่ไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าน้องย่าถือฤกษ์หรือเปล่า
ค่ะ ว้าว ค่ะ อา
ดูฤกษ์พิเศษยังหาฤกษ์ลงตัวไม่ได้หรือเปล่าอาจจะเป็นยังไงไปฟังญาญ่าค่ะ
จ้ะ
ใกล้แล้วใกล้มากๆ ใช่ค่ะ ก็ไปกับพี่วิทย์ไปเลือกต้นกันไว้ค่ะ อือหือ บ้านอะเสร็จแล้วมั้งนะ ใช่ค่ะ น่าจะ 80%ค่ะ เหลือแค่สวนกับ interior นิดหน่อย ปีนี้แน่นอนค่ะ อือหือ
บ้านบานไหมฮะบานปลายไหมฮะบานปลาย
คุ้ม
คุ้ม
มันคือความสุขทางใจ และมันคือแบบ สิ่งที่เราเห็นแล้วมันทำให้เรา complete ค่ะ ไม่มี plan แล้วไม่มีแบบมันไม่ได้ดูวันว่าต้องเข้าวันไหนเลยค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่เสร็จแล้วก็ว่างก็ค่อยไป
เขาไม่ได้มีฤกษ์มียามเสร็จเมื่อไรก็ไปเมื่อนั้นละค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นล่าสุดที่เจ้าตัวรับบทนักร้องขึ้นร้องเพลงในคอนเสิร์ตของเจฟซาเตอร์เขาอุ้ยกระแสดีมากญาญ่าก็อวยตัวเองชุดใหญ่เลยนะคือน้องน่ารักอยู่แล้วนะภูมิใจมากค่ะที่ได้ขึ้นคู่กับศิลปินที่ชื่นชอบแล้วก็เบรกไว้นิดนึงว่างานนี้งานเดียวนะคะรอบหน้าไม่รับบทนักร้องแล้วนะ
อืม <chuckles> เออเลิศ ค่ะ อืม เฮ้
คือร้องเองก็เขินเองแต่ก็แอบอวยตัวเองเหมือนกันเอาเป็นว่ารวมๆน่ารักสุดๆค่ะ
ย ค่ะ เออ